ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Zone ช่องที่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์ล่าสุดและละเอียดที่สุดจากทั่วโลกวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในกระบะที่ทรงพลังและอเนกประสงค์ที่สุดในตลาด Isuzu D-Max V-Cross รถคันนี้ได้รับชื่อเสียงในฐานะกระบะที่แข็งแกร่งเชื่อถือได้และหรูหราในเวลาเดียวกันมันถูกสร้างขึ้นเพื่อรับมือกับทุกสภาพถนนที่ท้าทายพร้อมมอบความสบายและความใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันมาดูกันว่าอะไรทำให้ Isuzu D-Max V-Cross โดดเด่นในกลุ่มกระบะระดับเดียวกันขณะที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกทั้งภายนอก สมรรถนะภายในและความคุ้มค่าโดยรวมของมัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Isuzu D-Max V-Cross ได้รับการพัฒนาให้กลายเป็นกระบะที่ดูทันสมัยและทรงพลังอย่างแท้จริงรุ่นใหม่นี้มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและแข็งแกร่งซึ่งสื่อให้เห็นชัดเจนว่ามันถูกสร้างมาเพื่อการผจญภัยด้านหน้ามีกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ดุดันตกแต่งด้วยโครเมียมสีดำขนาบข้างด้วยไฟหน้า Bi-LED Projector พร้อมไฟ Daylight LED ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ดูบึกบึนเพิ่มความรู้สึกทรงพลังขณะที่กันชนหน้าทรงสูงที่ติดตั้งไฟตัดหมอกในตัวช่วยเสริมลุคให้ดูแข็งแรงยิ่งขึ้น Isuzu ใส่ใจทั้งด้านฟังก์ชันและความพรีเมียมของรูปลักษณ์ได้อย่างลงตัว ด้านข้างของตัวรถดูบึกบึนด้วยเส้นสายคมเข้มซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนนระยะความสูงจากพื้นมากขึ้นเสริมด้วยราวหลังคา Roof Rails และบันไดข้าง Side Steps ที่เพิ่มทั้งความสวยงามและประโยชน์ใช้งานทำให้มันพร้อมลุยทุกเส้นทางด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวฝากระโปรงท้ายแข็งแรงพร้อมสัญลักษณ์ V-Cross ตัวใหญ่และกันชนหลังที่ดูแกร่งรับกับภาพลักษณ์โดยรวมเรียกได้ว่าดีไซน์ของ D-Max V-Cross เป็นการผสมผสานระหว่างความดุดันแบบรถใช้งานและความหรูแบบไลฟ์ สไตล์ได้อย่างสมบูรณ์เหมาะกับทั้งสายผจญภัยและคนที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ต่อกันที่สมรรถนะการขับขี่ Isuzu D-Max V-Cross ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนใต้ฝากระโปรงมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ขนาด 1.9 ลิตร หรือ 3.0 ลิตร แล้วแต่ตลาดและรุ่นย่อยเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 190 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง 450 นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์ 1.9 ลิตร ให้กำลังราว 150 แรงม้า และแรงบิด 350 นิวตันเมตร ซึ่งทั้งสองรุ่นให้สมดุลที่ยอดเยี่ยมระหว่างพลังและความประหยัดน้ำมันแรงบิดถูกส่งออกมาอย่างนุ่มนวลและต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วงกลางรอบทำให้การเร่งแซงหรือขับขึ้นเขาทำได้อย่างมั่นใจ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ซึ่งถูกปรับจูนมาเพื่อความทนทานและความนุ่มนวลในการขับขี่ โดยเฉพาะเกียร์อัตโนมัติที่ตอบสนองดีทั้งในเมืองและบนทางไกล สิ่งที่ทำให้ V-Cross แตกต่างจากคู่แข่งคือสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดที่ยอดเยี่ยมมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Shift on the FLY ที่สามารถเปลี่ยนโหมดได้ระหว่าง 2H 4H และ 4L ขึ้นอยู่กับสภาพถนนไม่ว่าคุณจะต้องเจอกับเส้นทางหินโคลนหรือทางชัน D-Max V-Cross ก็สามารถผ่านไปได้อย่างมั่นใจระบบกันสะเทือนแบบอิสระปีกนกคู่ด้านหน้า Double Wishbone และแหนบซ้อนด้านหลัง Leaf Spring ให้ความสมดุลที่ดีระหว่างความนุ่มนวลและความทนทานพวงมาลัยมีน้ำหนักกำลังดีควบคุมง่ายแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่ก็ขับได้คล่องตัว บนถนนใหญ่ D-Max ให้ความรู้สึกมั่นคงและนิ่ง ส่วนเวลาขับบนทางขรุขระหรือออฟโรดก็ยังให้ความมั่นใจเต็มเปี่ยมวิศวกรรมของ Isuzu ที่สั่งสมมาจากประสบการณ์ในรถเชิงพาณิชย์และรถออฟโรดถูกถ่ายทอดมาอย่าง ภายในห้องโดยสารของ Isuzu D-Max V-Cross มีการพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดในด้านความสะดวกสบายการออกแบบและเทคโนโลยี เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าก้าวเข้ามาในห้องโดยสารแล้วคุณจะรู้สึกได้ทันทีถึงความหรูหราแข็งแรงและประกอบอย่างพิถีพิถันแผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบอย่างเรียบหรูทันสมัยและใช้งานได้จริงด้วยเส้นสายแนวนอนที่เน้นความกว้างและความโปร่งของห้องโดยสารวัสดุที่ใช้เป็นแบบสัมผัสนุ่ม Soft Touch พร้อมตกแต่งด้วยวัสดุเมทัลลิกและตะเข็บเย็บแบบตัดสี Contrast Stitching เพิ่มความพรีเมียมให้ภายในรถอย่างเห็นได้ชัด เบาะนั่งมีขนาดใหญ่รองรับสรีระได้ดีและให้ความสบายแม้ในระยะทางไกลโดยในรุ่น V-Cross จะมาพร้อมเบาะหนังคุณภาพสูง เบาะคนขับปรับไฟฟ้า และพื้นที่กว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีพื้นที่วางขาและเหนือศีรษะที่เพียงพอทำให้รู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในรถ SUV มากกว่ารถกระบะ ตรงกลางคอนโซลติดตั้งหน้าจอสัมผัสระบบ Infotainment ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto Interface ใช้งานง่ายตอบสนองไวและดูทันสมัยนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันอย่างพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอแสดงข้อมูลผู้ขับแบบดิจิทัล ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ ระบบควบคุมความเร็วคงที่ Cruise Control และพอร์ต USB หลายตำแหน่งให้ใช้งานรุ่นท็อปยังเพิ่มความหรูหราด้วยไฟตกแต่งภายใน Ambient Light ลำโพง 6 ตำแหน่ง และระบบความปลอดภัยขั้นสูง Advanced Safety Technology ในด้านความปลอดภัย Isuzu จัดเต็มให้กับ D-Max V-Cross อย่างครบครันทั้งถุงลมนิรภัย 2 ใบหรือ 6 ใบ ระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมการทรงตัว ESC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน Hill Descent Control และกล้องมองหลังในบางตลาดยังมีเทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูงเช่นระบบเตือนออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Autonomous Emergency Braking ซึ่งทำให้ D-Max V-Cross กลายเป็นหนึ่งในกระบะที่ปลอดภัยที่สุดในกลุ่ม ในด้านความอเนกประสงค์ V-Cross ก็ยังคงทำได้ดีเยี่ยมภายในมีพื้นที่เก็บของมากมาย ทั้งช่องเก็บของขนาดใหญ่ที่แผงประตู ช่องวางแก้วน้ำกล่องเก็บของกลางคอนโซลขนาดลึก และช่องเก็บของเล็กๆสำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆ ส่วนด้านท้ายตัวรถมา พร้อมกระบะบรรทุกขนาดใหญ่และแข็งแรงเหมาะสำหรับใส่อุปกรณ์ทำงานสัมภาระหรือของสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวไม่ว่าคุณจะใช้เพื่อทำงานหรือผจญภัยในวันหยุด D-Max V-Cross ก็ให้ทั้งความคุ้มค่าและความสะดวกสบายในแบบที่กระบะระดับพรีเมียมควรมี ต่อกันที่เรื่องของราคาและความคุ้มค่า Isuzu D-Max V-Cross มีช่วงราคาที่แข่งขันได้อย่างดีในกลุ่มกระบะสายลุยและไลฟ์สไตล์พรีเมียมตัวอย่างเช่นในประเทศปากีสถานราคาจะอยู่ประมาณ 1.2 1.5 โครรูปีปากีสถาน PK ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม ส่วนในประเทศอื่นๆ อย่างไทยหรือออสเตรเลียก็อยู่ในระดับใกล้เคียงกับคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux Ford Ranger และ Mitsubishi Triton จุดเด่นของ V-Cross คือความทนทานค่าดูแลต่ำ และมูลค่าขายต่อสูง ซึ่งสะท้อนถึงชื่อเสียงของ Isuzu ที่ยืนหยัดมายาวนานด้านความแข็งแรงและความเชื่อถือได้เจ้าของหลายคนต่างชื่นชมในคุณภาพการประกอบและความทนทานในระยะยาวทำให้ D-Max V-Cross ไม่เพียงแต่เป็นรถกระบะที่ทรงพลังแต่ยังเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอีกด้วย เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้ว